สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อนน้องช้างอีกแล้วนะคะ วันนี้มาขอขอบคุณแม่ทัศน์มากๆนะคะ ที่ สั่งสับปะรดให้พายขุมทรัพย์ค่ะ ช่องพายขุมทรัพย์ค่ะ ตอนนี้ขึ้นรถยังไม่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปถึงแล้วค่ะ สับปะรดตอนนี้เถาวัลย์มากเลยเถาวัลย์เยอะ อยากได้ช้างมาผูกที่นี่จังเลย ค่ะ เดี๋ยวก็ไปถึงค่ะ ยังไม่เต็มเที่ยวเลยค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ได้ไปแล้ว เต็มเที่ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปถึงแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทัศน์ตอนนี้สับปะรดมาถึงแล้วนะ ขอขอบคุณคุณแม่ทัศน์มากๆนะคะ ที่มอบงานให้จอมได้ทำค่ะ ตอนนี้ควานวีระก็ไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าควานวีระไปพาคุณตาไปหาหมอค่ะ
หมอนัท
คุณยายมาขอหมอนัดค่ะ <laughs> คุณยายมาขอบคุณแทนนะคะขอขอบคุณ
จ้าขอบคุณคุณแม่ทัศน์มากๆนะคะ ที่ได้สับปะรดมาให้น้องช้างจ้า ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นู่นควายพลายขุมทรัพย์อยู่นู่นค่ะ พลายขุมทรัพย์กำลังตกมันเลยค่ะ ขอขอบคุณแม่ทัศน์มากๆนะคะ ขอให้แม่ทัศน์จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดผลสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้กิจการของแม่ทัศน์รุ่งเรืองค่ะ เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ